เปิดตัวหลักสูตรใหม่หลักสูตรแรกในประเทศไทย สอง ปริญญา ที่เป็นได้ทั้งนักเคมีอุตสาหกรรม และวิศวกรเคมี โดยสถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบัง คณะวิทยาศาสตร์ จับมือกับมหาวิทยาลัยสแตทไคลด์ประเทศสกอตแลนด์ ร่วมกันเปิดหลักสูตรนานาชาติ เคมีวิศวกรรมและอุตสาหกรรม ซึ่งจะเปิดรับสมัครปีการศึกษานี้เป็นครั้งแรก โดยผู้เรียนสามารถออกแบบการเรียนได้เองใน สาม รูปแบบคือ หนึ่ง หลักสูตร สองบวกสอง เรียน สอง ปีที่สถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และ สอง ปีที่สกอตแลนด์ สอง หลักสูตร สามบวกหนึ่ง เรียน สาม ปีที่สถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และ หนึ่ง ปีที่สกอตแลนด์ สาม หลักสูตร สี่ ปีที่สถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบัง พร้อมรับ หนึ่ง ใบปริญญา สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook สาย เค เอ็ม ไอ ที แอล